ลองดูว่าว่าวอิสานกับว่าฝรั่งมันจะแตกต่างไหมครับทำไมก่อนผมเล่นว่าวครับเฮ้ไปซื้อมาอย่างไรครับเปรียวไปคืนเลยครับอะไรนพร้อมนะเฮ้ยขึ้นไหมเฮ้ยโคดแล้วโคดแล้ว ดูสเต็ปการชักว่าวว่าวครับพี่ถ้ามันขึ้นแล้วไม่ต้องวิ่งเลยนะเอาดูที่ว่าเชือกเชือกตึงสองฝั่งไหมลมดีแล้วลองดูว่าวาอีสานกับว่าวฝรั่งมันจะแตกต่างไหมครับว่าวฝรั่งนี่คือเ e l l o ล o w are y ว u ารยู้เป็นว่าวอีสานครับสันกับพ่อแม่พี่น้องป้อดไปสุภุสุขนเอ้า มนเล่นเล่าประจําเล่นยังไงรูปหัวรูปอะไรแล้วก็น้ำเนี้กมันตกอะไรของผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสูตรก่อนเพจเดี๋ยวค่อยเอาอันไออันนั่งมาให้มันมีเทคนิคไงการยิงบ่าถ้าไม่สุดมันก็มันก็จะไม่ขึ้นครับอุ้ยังครับผมมาแล้วเอาไหมเอาเลยครับ ไหนอ่ะหนุนพีไปซื้อมาอย่างไหนครับเพี่ยวไปคืนเลยครับคุาจะยังไม่คุ้นเคยกับการพักเฝ้าแบบสองเส้นแม่แม่ครับเฝ้าฝรั่งก็คือเฝ้าฝรั่งครับอันนี้คือประเทศไทยครับพี่กันนาเข้าใจไหมนะครับผมขอลองทำให้ดูครับคุณอาจจะยังไม่คุ้นเคยเอาละครับคุณผู้ชมครับอลองดูไหม

บอลลมันไปทางไหน์บังรถเช็คลมกันย้อนหงายบังย้อนหงายกันจุดไม่เช้าบังกันหนักบุ๋นยิบตั้งดีอยู่ตั้งดีอยู่โอเคขึ้นมาละเอาหันเข้ามาหน้าเชิดขึ้นไอ้คือนำหน้าที่อะไรในการวิ่งเราจับเชือกครับผมเป็นจังหวัดคนที่เป็นตัวเมนครับจับแน่นๆเด้อมันตึงจนไปเอาเลยเด้อพร้อมเด้อเฮ้ยขึ้นไหมเฮ้ย ยไปไปหมดแล้วหแล้วเรียบร้อยเขาแบมันทรงมันดีอยู่ร้านดีมาทำมาทั้งวัน เนี่ยตีสีเนี่ยยังไม่กลับบ้านเลยอ่ว้าวขาต้นไม้อีกแม่งเลยไปแดกเล่าดีกว่า